I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่แมนยูหนึ่งลิเวอร์พูลหนึ่งโรเมโรจิ้มสองกองหลังเจ๋งสุดในพรีเมียร์ลีก สองกองหลังที่เจ๋งที่สุดในลีก ฟังมุมมองจากนักเตะในตำแหน่งเดียวกันนะครับนั่นก็คือคริสเตียนโรเมโรได้เลือกสองกองหลังที่เจ๋งที่สุดในพรีเมียร์ลีกพร้อมเปิดเผยตอนเด็กศึกษาการเล่นจากสามดาวเตะของบาร์ซ่าคริสเตียนโรเมโรกับเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของท็อตแนมฮอตสเปอร์ได้ยกให้เวอร์กิล ฟานไดค์ของลิเวอร์พูลและลิซันโดมาร์ติเนสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสองกองหลังที่ยอดเยี่ยมที่สุดในศึกพรีเมียร์อังกฤษณเวลานี้ ฟานไดค์ในวัย สามสิบเอ็ด ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับหงส์แดงตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพันสิบแปด ด้วยค่าตัว เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ประมาณ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทส่วนมาร์ติเนสในวัย ยี่สิบสี่ ปีซึ่งย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับปีศาจแดงในช่วงซัมเมอร์ด้วยค่าตัว ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาทนะครับ โรเมโรนะครับในวัย ยี่สิบสี่ ปีให้ความคิดเห็นผ่าน Sky Sports สื่อกีฬาชื่อดังของเมืองผู้ดี ในเวลานี้กองหลังที่ดีที่สุดสำหรับผมคือเวอร์กิล ฟานไดค์อยู่เสมอและลิซันโดมาร์ติเนสจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสำหรับผมแล้วพวกเขาเจ๋งที่สุดในพรีเมียร์ลีก ส่วนสมัยที่ตัวเองยังเป็นดาวรุ่งนั้นกองหลังอาร์เจนตินายอมรับว่าชอบดูการเล่นของทีมบาร์เซโลนาที่มีกองหลังชั้นยอดอย่างกาเลสปูโย เคราร์ดปิเก้และฮาเวียร์มาชเคราโนผมชอบดูบาร์ซ่าเนื่องจากผมชอบดูกาเลสปูโยและเคราร์ดปิเก้รวมทั้งฮาเวียร์มาชเคราโนสมัยเล่นอยู่ที่นั่นทั้งสามคนเล่นได้สวยงามและน่าติดตามชมโรเมโลกล่าวทิ้งท้าย ลิเวอร์พูลยังไม่บินสูงเพราะห้าสิ่งนี้ ลิเวอร์พูลของเรานะครับยังคงสามวันดีสี่วันไข้ฟอร์มไม่คงเส้นคงวาเหมือนเมื่อก่อนเกมล่าสุดแม้จะเอาชนะอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาได้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่แฟนบอลหงส์แดงยังคงไม่พอใจกับผลงานของทีมรักเท่าไหร่นักและนี่คือห้าเหตุผลที่หงส์แดงยังบินไปไม่ได้ไกลนะครับ หนึ่ง ลิเวอร์พูลล้าเกินไปแม้จะผ่านการฟื้นฟูสภาพร่างกายมาหลายเกมแต่จะเห็นได้ชัดเจนนักเตะหงส์แดงยังเรียกความฟิตกลับมาได้ไม่เต็มที่เหมือนมีปัญหาการลงสนามที่ยังไม่สดใสไม่เต็มเหมือนฤดูกาลก่อนส่วนหนึ่งอาจเป็นเพราะอาการบาดเจ็บและสภาพร่างกายในการเล่นสไตล์ฟุตบอลที่เคลื่อนที่กันตลอดเวลาทำให้นักเตะหงส์แดงต้องเรียกความฟิตกันอย่างเร่งด่วนนะครับ สอง ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเจอร์เก้นคล็อปโดนคู่ต่อสู้จับทางได้การใช้เทคนิคของโค้ชชาวเยอรมันโดนคู่แข่งในลีกอ่านทางได้แล้วและวางแผนมาจัดการได้อย่างอยู่หมัดหลายเกมที่พบว่าลิเวอร์พูลเจาะเกมรับของคู่แข่งได้ยากลำบากส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคู่แข่งเริ่มจับทางได้ลิเวอร์พูลเองก็ทราบถึงจุดนี้จึงพยายามใช้ผู้เล่นที่มีทักษะเฉพาะตัวสูงเช่นดิอาร์ต นูนเยส ซาร่าในการโจมตีรวมถึงการใช้กองกลางเชิงสูงอย่างเตโกอาคันโตล่าในการวางบอลแม่นๆเพื่อทำลายแนวรับของคู่ต่อสู้ สาม กองหน้ายังจูนกันไม่ติด จากการจากไปของซาดิโอ มาเน่ส่งผลโดยตรงต่อเกมรุกของลิเวอร์พูลโชคดีที่ช่วงต้นฤดูกาลเฟอร์มิโนกลับมาฟอร์มเข้าฝักกันอีกครั้งแต่โชคร้ายที่โชต้าเจ็บและกลับมาได้แล้วและนูนเนสยังมาโดนแบนอีกในช่วงหนึ่งทำให้หงแดงมีปัญหาในการเข้าทำอย่างมาก แต่ยังคงเส้นครัวก็คือซาร่ายังคงสร้างความปั่นป่วนให้กับแผงหลังได้อย่างต่อเนื่อง สี่ กองกลางสภาพยังไม่เต็มร้อยปีนี้เจมส์มิลเนอร์เล่นได้ drop ลงไปกว่าเมื่อปีก่อนนะครับฟาบินโญและอาคันตาร่าก็ยังเล่นได้ไม่เต็มที่เช่นเดียวกับนาบีเกต้าก็ยังไม่ระเบิดฟอร์มเก่งออกมาให้เห็นในเกมในแดนกลางของลิเวอร์พูลเลยไร้พิสงลงไปมากเลยทีเดียว ส่งผลโดยตรงเลยนะฮะให้กับเกมรับที่เสียประตูค่อนข้างง่ายดายสังเกตในเกมที่พ่ายแพ้กับนาโปลีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะฮะ ห้า กองหลังเล่นเหมือนไร้ใจเกมรับของหงแดงโดนพ้ายทุกนัดและเสียประตูไปเยอะมากในช่วงต้นฤดูกาลหนึ่งในนั้นในเกมที่เลวร้ายเกมที่พ่ายแพ้นาโปลีโดยหงแดงโดนยิงไปถึงสี่ลูกแต่ละลูกเป็นการผิดพลาดของกองหลังเท่านั้นนะครับแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับสำหรับกองหลังลิเวอร์พูลนะครับเพราะเนื่องจากได้เจอมาติปกลับขึ้นมาและกำลังจะได้เอฟเรมาโคนาเต้นะครับกลับมาสู่ทีม ไม่น่าเชื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มาซินโยซึ่งเป็นคุณพ่อของเตโกอาคันโตล่าและชดานบาเซติกซึ่งเป็นคุณพ่อของสเตฟานบาเซติกพวกเขาทั้งคู่นะครับเคยเล่นร่วมกันมาแล้วนะครับกับสโมสรเซลตาบิโกโดยทั้งคู่เป็นเพื่อนร่วมทีมกันที่นั่นในปี สองพันยี่สิบสอง สเตฟานบาเซติกถูกส่งลงมาเล่นแทนเตโกอาคันโตล่าในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดที่สองที่ลิเวอร์พูลพบกับทางด้านอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมและนั่นก็เป็นเกมแรกของบาเซติกในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและกลายเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ได้ลงเล่นในรายการนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่านะครับฟุตบอลที่ว่ากลมๆแบบนี้โลกก็กลมเหมือนกันนะครับแถมยังหมุนเวียนเปลี่ยนรุ่นต่อรุ่นมานะครับนั่นก็คือคุณพ่อของทางฝั่งบาเซติกนะครับที่มีชื่อว่าชดานบาเซติกเคยเล่นร่วมกับคุณพ่อของเตโกอาคันตาร่านะครับก็คือมาซินโยนะฮะในทีมเชลตาบิโก้นะฮะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นะครับท่านผู้ชมตอนนั้นแอดมินก็ทันอยู่เหมือนกันนะฮะโอ้โหก็เริ่มได้ดูบอลช่วงนั้นนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหโคจรมาพบกันนะครับของทายาทของทั้งสองคนนะฮะ เทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะครับได้เดินทางไปให้กำลังใจกับน้องๆลิเวอร์พูลชุด ยู สิบแปด ปีนะครับที่อะคาเดมี่สำหรับเกมที่พบกับแมนเชสเตอร์ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นเกมสุดมันเลยทีเดียวสำหรับคู่นี้เพราะยิงกันถึงเจ็ดประตูและผลการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลชุด ยู สิบแปด ปี ก็พ่ายแพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ยู สิบแปด ปีไป สามสี่ นะครับส่วนทางด้านของอาตูเมโลนะครับและฟาบิโอคาวาโยโดยก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นลิเวอร์พูลชุด ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่จะพบกับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีในวันนี้นะครับโดยลิเวอร์พูลของเรานะครับต้องการเรียกความฟิตให้กับคาวาโยแต่ในส่วนของอาตูเมโลนั้นเป็นการให้นักเตะปรับตัวเข้ากับสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลและถือได้ว่าเป็นการเรียกความฟิตไปในตัวด้วยนะครับก็ต้องไปทำการแข่งขันชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ปีนะฮะโดยจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ ยู ยี่สิบเอ็ด ปีในวันนี้นะฮะท่านผู้ชมก็เป็นการเรียกความฟิตของทั้งสองคนกลับมานะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของที่ สิบแปด กันยายนนะครับช่วงนี้ข่าวน้อยนิดนึงนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเป็นข่าวซอกแซกในสโมสรมากกว่านะครับเนื่องจากยังไม่มีการทำการแข่งขันในเดือนนี้นะฮะเดือนตุลาคมโหดแน่นอนนะครับเพราะจะมีถึงเก้านัดเลยทีเดียวนะครับเตรียมร่างกายเอาไว้ให้ดีๆนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของพวกท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart.